ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดวันที่สิบ เอ็ดเนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้อง คือจังใดพ่อแต้มซอกหาบ่เห็นอันเก่านะครับว่าสิให้เบิ่ง สงสัยบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นซอกหาบ่เห็นอันเก่า เลยบ่รู้ว่าเข้าหรือบ่เข้า นะครับ ครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเพราะว่าโทรมา โทรมาบอกพ่อแต้มแต่เช้าแล้ว นะครับ ครับในมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบเอ็ด เมษายนหกแปดลาวพัฒนาออก ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออก สองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบเอ็ดพอดีออกสิบเอ็ดพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่สิบแปด ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัด ครับ บนล่างวิ่งรูด เจ็ดตัวเดียวนะครับ เจ็ดตัวเดียวเขียนๆครับจับคู่ได้พี่น้อง ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ศูนย์สาม สองสามนะครับ เน้นนะพี่น้อง เน้นสองเจ็ดตัวเดียว เอาศูนย์เจ็ดกับมักเก่านำเลยพี่น้องเด้อ ครับอันนี้เลขสามตัว สี่ สอง สี่สองเจ็ดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับโทรมาบอกพ่อแต้มตะเช้าพี่น้องเซียนขาดปัดนะครับ ครับวิ่งเจ็ดตัวเดียวศูนย์เจ็ดสองเจ็ดศูนย์สามสองสาม ครับเลขสามตัวก็สี่สองเจ็ด ครับขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่าคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบแปด เมษายนสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียว ครับจับคู่ศูนย์เจ็ด สองเจ็ดศูนย์สามสองสามเน้นสองเจ็ดนะพี่น้อง ครับ คอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวโทษมาบอกพ่อแต้มลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเดี๋ยวงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้ากาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนเนาะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม